ນິທານຊາດົກ ว่าด้วยเรื่อง พระวิธุรบัณฑิต ชาติที่ยิ่งด้วย สัจจะบารมี ในกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระฤาษีสี่องค์ ที่สำเร็จโลกิยญาณเหาะเหินเดินอากาศได้ ฤาษีทั้งสี่องค์นี้ เคยเป็นเพื่อนกันตอนยังบ่ทันออกบวช ถึงแม้นว่าจะบวชแล้ว ก็ยังเป็นเพื่อนกันคือเก่า จึงได้พากันออกไปบำเพ็ญเพียร อยู่ป่าหิมพานต์ พอใกล้จะถึงฤดูฝน ก็ได้พากันเข้ามาจำพรรษาอยู่ในเมือง และบังเอิญในเมืองนั้น มีคนร่ำรวยสี่คน เป็นเพื่อนกัน เมื่อได้เห็นพระฤาษีเหล่านั้น ก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้นิมนต์ให้ไปพักยังสถานที่ของตน คนละองค์ และก็ได้บำรุงด้วยข้าวนำโภชนะอาหาร เครื่องนุ่งห่มตามสมควร ฤาษีทั้งสี่นั้น กลางเว้นก็ได้ไปพักยังสถานที่ต่างๆ คือ องค์หนึ่ง กลางเว้นก็ได้ไปพักในสันดาวดึงเทวโลก องค์หนึ่ง กลางเว้นก็ได้ไปพักในเมืองบาดาลแห่งพญานาค องค์หนึ่ง กลางเว้นก็ได้ไปพัก ในพิภพพญาครุฑ และอีกองค์หนึ่ง กลางเว้นก็ได้ไปพักในอุทยานของพระเจ้าทนันไสโกรบ เมื่อฮอดยามกลางคืนก็ได้กลับมา แล้วก็ได้พรรณนาสมบัติของพระอินทร์ พญานาค พญาครุฑ และทรัพย์สมบัติของพระเจ้าทนันไสโกรบ ให้คนรวยเหล่านั้นฟัง พวกเขาเหล่านั้นเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็เกิดอยากได้ หลังจากนั้น เมื่อได้ทำบุญแก่ฤาษี ก็ได้ปรารถนาให้ได้สมบัติเหล่านั้น คันได้สิ้นชีพแล้ว ก็ได้ไปเกิดในสถานที่ต่างๆเหล่านั้น คือคนหนึ่งได้ไปบังเกิดเป็นพระอินทร์ในสันดาวดึงส์ คนหนึ่งได้ไปบังเกิดเป็นพญานาคอยู่เมืองบาดาล คนหนึ่งได้ไปบังเกิดเป็นพญาครุฑอยู่วิมานสิมพี และอีกคนหนึ่งก็ได้ไปบังเกิดเป็นโอรสของพระเจ้าทนันไซโกรบ มีชื่อว่าโกรบกุมาร เมื่อโกรบกุมารเจริญเติบโต ก็ได้ครองราชสมบัติ และได้ปฏิบัติตนอยู่ในโอวาทของวิทุรบัณฑิต เมื่อถึงวันอุโบสถ โกรบกุมารก็ได้สละราชสมบัติออกไป แล้วก็ได้ไปรักษาศีลอุโบสถอยู่ในอุทยาน เมื่อไปถึงที่นั่นก็ได้ไปพบชายอีกสามคน คือคนที่หนึ่งเป็นพระอินทร์แปลงเพศมา คนที่สองเป็นพญาครุฑแปลงเพศมา และคนที่สามเป็นพญานาคแปลงเพศมา ทั้งสี่ก็ได้มาที่อุทยานแห่งนี้ ก็เพื่อหาที่วิเวกรักษาศีลอุโบสถ และได้สนทนากันว่าไผจะรักษาศีลอุโบสถได้ดีกว่ากัน พระอินทร์จึงได้กล่าวว่าศีลของพระองค์ดีกว่าผู้อื่น เพราะพระองค์ได้สละทรัพย์สมบัติอยู่สวรรค์ลงมารักษาศีล ส่วนพญาครุฑก็ได้กล่าวว่าศีลของตนดีกว่า เพราะว่าบ่ได้จับนาคกินเป็นอาหาร แล้วพญานาคก็ได้กล่าวว่าศีลของตนดีกว่า เพราะว่าตนบ่เคยโกรธพญาครุฑผู้เป็นศัตรู และพระเจ้าโกรบก็ได้กล่าวว่า ตนได้หลีกหนีสิ่งยั่วเย้าในวังเพื่อมารักษาศีล ฉะนั้นศีลของตนจึงดีกว่าแน่นอน แต่แล้วทั้งสี่ก็สรุปบ่ได้ว่าไผรักษาศีลได้ดีกว่ากัน พระเจ้าโกรบจึงพาวิทุรบัณฑิตมาช่วยตัดสิน ซึ่งวิทุรบัณฑิตนั้นเป็นบัณฑิตประจำราชสำนักของพระเจ้าโกรบ มีหน้าที่ถวายความรู้ด้านต่างๆแก่พระราชา เมื่อวิทุรบัณฑิตได้ฟังเรื่องราวก็วินิจฉัยว่า คุณธรรมทั้งสี่ประการนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรมอันประเสริฐทั้งสิ้น ต่างก็เป็นคุณธรรมที่อุดหนุนเสิร์ชสู้ซึ่งกันและกัน บ่มีธรรมข้อใดต่ำต้อยหรือประเสริฐกว่ากัน บุคคลใดได้ตั้งมั่น อยู่ในคุณธรรมทั้งสี่นี้ ถือได้ว่าเป็นสันติชนในโลก กษัตริย์ทั้งสี่พอใจในข้อวินิจฉัยของวิทุรบัณฑิต จึงได้บูชา ความสามารถของวิทุรบัณฑิต ด้วยของมีค่าที่เป็นสมบัติของตน เมื่อพญานาคกลับถึงนาคพิภพ พระนางวิมาลาผู้เป็นมเหสี ก็ได้ทูลถามขึ้นว่า แก้วมณีที่อยู่ขอของพระองค์นั้นหายไปไส แล้วพญานาคก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้มเหสีได้ฟังทุกประการ เมื่อนางวิมาลาได้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงเกิดศรัทธาอยากฟังธรรม จึงวางแผนให้พญานาคไปนำวิทุรบัณฑิตลงมาแห่งเมืองนาคพิภพ และแล้ว พระนางก็ทำเป็นคนนอนป่วย บ่ได้ออกไปเฝ้าสามีเหมือนแต่ก่อน พญานาคจึงได้เสด็จมาเยี่ยมพระนาง พระนางจึงได้กราบทูลว่าที่ป่วยเช่นนี้เพราะอยากได้หัวใจของวิทุรบัณฑิต พญานาคจึงได้ตรัสว่า ถ้าอยากได้หัวใจของวิทุรบัณฑิตนั้น ก็เปรียบเสมือนอยากได้ดวงอาทิตย์ ยากที่จะเข้าถึงตัวได้ เมื่อนางอริทันตี ผู้เป็นธิดาได้ฮู้เรื่องราว นางก็ได้กราบทูลพระนางวิมาลาว่า ตนจะขึ้นไปโลกมนุษย์ แล้วนำเอาหัวใจของวิทุรบัณฑิตมาถวาย อยู่ในที่แคมฝั่งมหาสมุทร ใกล้กับป่าหิมพานต์ มีบุพการคีรีตั้งอยู่ นางอริทันตีขึ้นจากนาคพิภพ แล้วเหาะปรากฏตัวพร้อมกับฮ้องเพลงว่า ผู้ใดนำหัวใจของวิทุรบัณฑิตมาถวายมารดาของตนได้ นางยินดีที่จะเป็นเมียของผู้นั้น ขณะนั้น ปุณณกยักษ์ได้ขี่ม้าสินทบเหาะมาพบนาง ก็เกิดลงฮัก จึงฮับอาสาที่จะไปนำเอาหัวใจของวิทุระบัณฑิตมาถวายให้ได้ นางอริทันตีก็ได้พาปุณณกยักษ์มาเฝ้าพระบิดา และพระมารดาในนาคพิภพ ปุณณกยักษ์ ก็ได้เหาะไปเอาแก้วมณีดวงหนึ่งที่ภูเขาเวปุระ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังเมืองอินทปัต เพื่อท้าพระเจ้าโกรบลินสกา ถ้าหากพระเจ้าโกรบชนะจะได้แก้ววิเศษและมาสินทบ แต่ถ้าแพ้ จะต้องให้สิ่งที่ตนต้องการเป็นข้อแลกเปลี่ยน ยกเว้นตัวพระองค์และอัคคมเหสี เมื่อการพนันจบลงแล้ว เป็นอันว่าพระเจ้าโกรบเป็นคนแพ้ สะนั้น ปุณณกยักษ์จึงกล่าวว่า ตนต้องการนำตัวของวิทุระบัณฑิตไป แต่พระเจ้าโกรบ ทรงคัดค้าน เพราะพระองค์ถือว่าวิทุระบัณฑิตเป็นญาติคนหนึ่ง เมื่อทั้งสองตกลงกันบ่ได้ จึงไปหาวิทุระบัณฑิต เพื่อให้ช่วยตัดสิน ภายวิทุระบัณฑิตก็ได้กล่าวว่า ตนเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าโกรบ เป็นทาสหับใช้มาตั้งแต่เกิด และบ่อาจยกตนเสมอพระเจ้าโกรบได้ จึงบ่ยอมยกเว้น พระเจ้าโกรบเสียใจหลาย แต่ต้องยอมให้ปุณณกยักษ์ เอาวิทุระบัณฑิตไป ปุณณกยักษ์บอกให้วิทุระบัณฑิต เกาะหลังขี่ม้าไปด้วยกัน แล้วก็ได้มุ่งหน้าไปยังเขาการะคีรี ที่ป่าหิมพานต์ ขณะที่ขี่ม้าไปนั้น ปุณณกยักษ์คิดที่จะฆ่าวิทุระบัณฑิตตลอดเวลา จึงสั่งให้ม้าของตน ลอดไปตามกิ่งไม้และ ก้อนหินซองแคบๆ เมื่อวิทุระบัณฑิตได้ฮู้ถึงเจตนา จึงได้ถามเหตุผลที่คิดจะฆ่าตน ปุณณกยักษ์จึงได้ตอบว่า เพื่อนำเอาหัวใจไปให้นางวิมาลา มเหสีของพญานาค ผู้เป็นแม่ของนางอริทันตี หากเฮ็ดได้สำเร็จก็จะได้นางอริทันตีมาเป็นคู่ครอง วิทุรบัณฑิตจึงได้แสดงธรรมให้ปุณณกยักษ์ฟัง สรุปได้ว่าบ่ให้ทำลายมิตร บ่ให้หลงไหลในสตรี จนปุณณกยักษ์เลื่อมใสแล้วจึงให้ปุณณกยักษ์พามายังนาคพิภพ แล้ววิทุรบัณฑิตก็ได้แนะนำพญานาคให้เฮ็ดบุญด้วยการแผ่เมตตาจิตให้แก่นาคบริวารทั้งหลาย จากนั้นจึงเข้าไปพบพระนางวิมาลา ทันทีที่ฮู้ว่าชายคนที่ยืนอยู่ข้างหน้านั้น คือวิทุรบัณฑิต พระนางวิมาลาก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง พญานาคกับนางวิมาลา เกิดศรัทธาวิทุรบัณฑิตหลาย จากนั้นจึงได้ยกนางอริทันตีให้แก่ปุณณกยักษ์ ตามที่ได้ตกลงกันไว้ ฝ่ายปุณณกยักษ์ก็ดีใจเป็นที่สุด และก็ได้กล่าวยกย่องวิทุรบัณฑิตว่าเป็นผู้มีพระคุณ แล้วก็ได้มอบแก้วมณีดวงที่ทาพระนันกับพระเจ้าโกรบ จากนั้นจึงนำวิทุรบัณฑิตขึ้นหลังม้ามาส่งที่นครอินทปัต วิทุรบัณฑิตได้อวยพรให้ปุณณกยักษ์กับนางอริทันตี อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วทั้งสามก็ได้ลาจากกัน จากนั้นวิทุรบัณฑิตก็ได้ให้โอวาทแก่ประชาชน ให้บำเพ็ญบารมี มาตราบจนสิ้นอายุสังขาร แล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์